You listening to God That Basa.
ไหน ตอนนี้มันมีอะไรบ้าง
ตัวนี้มี
เด็กโตแล้ว
พีระมิดสีฟ้านะคะ
ไป let's go
ถุงเท้าก่อนถุงเท้าก่อน เรียกใส่ถุงเท้า
โอเค เอ เด็กอ่ะ พ่อใส่อยู่ เด็กเด็ก เพื่อน สวัสดีครับเราเปิดคลิปก่อนดิ สวัสดีครับก่อนครับ ต้องต้องล้างแล้วใส่เลย ล้างแล้วล้างล้างแล้วไง เอาไปทางนี้ทางนี้ ไปเลย โอ้โหเจ๊กไปได้ปะเนี่ยไอ้ยาเจ๊กไปได้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอา ไปเจ๊กแฮมไปทางนู้นแฮมไปทางนู้นแล้วไปหาหยองไปหาหยอง เออต้องปีนปีนเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวพ่อ โหนมาเลยโหนมาเลยเออ กระโดดกระโดดลง เออ เอาตัวนี้ตัวนี้ โอ้ โดดลง เฮ้ยกระโดดให้ผ่านดิ กระโดดเฮ้ย โอ้เล่นมั่วครับ มาหาแฮมหรือ ไปตามหาแฮมแฮมอยู่ไหน แม่แม่อยู่ไหน ไป ข้ามไป นี่ไปทางนี้ อ๋อ ไม่ทันแล้ว ไปตามหาแฮมดู ก่อนแฮมเต็กทางนี้ก่อนเต็กครับเต็กครับอ่ะ เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งรอด้วย ไปทางนี้ เพลงตามดู สองคนนั้นอยู่ไหน ตอนนี้จะเป็นอะไรเนี่ยโดดดึงดึงดึง เฮ้ย อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง กระโดดมั่วกระโดดมั่ว เต้งนะ วิ่งรอบเลย เฮ้ยได้ไปเร็วเร็วโดดโดด ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย เตงขึ้นมาจับกล้องหน่อย ไปประจนภัยไหม เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ลงเองลงเองลงเอง มากระเป๋ามา ไป วิ่งไป
พ่อนะไม่กดถ่ายเมื่อกี้นี่
ตามพ่อ
มาทางนี้สเต็กมาทางนี้ครับ
เอ้า
ขึ้นได้ไหม
แม่ไปกับแม่ดีกว่า
อะ
ไปกับแม่ไป ตุ๊บแม่อุ๊บ
ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โหไปเล่นสไลเดอร์กับพี่หยองดีกว่าปะ
ลองขึ้นแล้วเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปไว้ อ่ะ ได้ไหมขา
นี่บอกลูกทำไมล่ะ
ตัวเองแต่ตามก็ไม่ทัน แอมตามน้อย ไม่แล้ว ต่อไปก่อนต่อไปก่อน ไม่ทันแล้ว ลุยเลย
ฟุตบอลดีกว่า ของเต็กอันนี้ นั่นแหละ หืม
ล็อกไว้
ไม่ใช่เขา ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนยิงข้างบน ปั่นตัวนี้ครับผม ขาไม่ถึงต้องเอาคันเล็กๆจะเต็กขึ้นไม่ได้นะ ตัวเอง
เต็กไปขึ้นเต็ก
ได้
ลงทางเชือกก็ได้ลูก ดึงเชือกไปเออ
แอมเดี๋ยวโดนน้องนะ
โอเคมันเป็นของพี่ใหญ่ลูกของ
มันมันต้องอ้อมมาด้านนี้แล้วมันกลับมา
วิ่งลงทาง
น้องไปนู้นไปนี้ มาแล้ว
เอ๊ะครับ โอ้โห ไอ้เทคโอ้แฮมแมนเว้ยแฮมแมนเว้ยโดน ฝึกความแม่นครับแฮมอ้าปากดิอ้าปากดิเอาดิอ่า เออโอ้ฉลาดเว้ย โอเค
บอกแล้วเขาอะไรมันสนุกแม่มันคนเดียว
ไอ้ เห็น มันตั้งได้เห็น เฮ้ยต้องมา โอ้ตอนนี้คุณแม่หรือคุณลูกครับสนุกครับ โจมตีแฮมครับตอนนี้โจมตีแฮมแล้วครับ โจมตีแฮมนะครับ <laughs> พาลูกมาสนุกแม่มันเฉยครับ
แล้วเนี่ย แต่ว่าอันนี้ดูสิโคตร
อันนี้แน่นแล้วนะ
โอ้ มันเสียวมาก
โอ้โหล้มแล้วครับคือเราต้องโดดหนีจระเข้แฮมทำให้ดูหน่อย <laughs> มา แฮมมาทางนี้ไปด้วยกันเพราะเราจะถ่ายวิดีโอ
รอแม่ด้วย แม่หล่นแม่
นี่เอาอันเล็กเหรออันเล็กอันเล็กน้องเล่นได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมตรงนี้ร้อนจัง
ข้างล่างครับทุกคน
เอ็กทำอะไร ไปไหนวะ สติ๊กหายไปไหน
ไป เอาลูกบอลคุมน้องก่อน
คนทางนี้ทางอื่นยังไม่ได้ไปดูเลย
ออกไปพร้อมกัน
ตรงนี้ไหมมัน
มาฝั่งนี้มาเร็ว
กินน้ำไหมกินน้ำไป
แม่ มัดชื่อไว้อยู่ไปดูเร็วๆ แอมมากินน้ำก่อนมา
เชือกเลยลูก จับเชือกครับจับเชือกครับ อันนี้มันฝากคน เกตเรา
ไปหยิบเอาเลยแต่ว่าไปจ่ายตังค์ด้านหน้า
แม่เอาแต่นั้นก่อนนะลูก
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะดูดูดูพี่เล่นอ่ะดูพี่เล่น
โอ้มันสนุก เล่นแล้วเล่น
ทำไมชอบแย่งจังเลย ไปเร็ว go แฮมมาน้องนั่ง
มาเต็กมา
ไม่แม่แฮมก็นั่งด้วยไง ไม่ใช่
พี่ ดูพี่เต็ก
มาเดี๋ยวจับไปให้ ด้านหน้าทีนี้ โอ้โห
มันเสียงอันนั้นเลย
ตัวนี้อะไรเอ้ยระวัง หมุนหมุนหมุนลูกหมุน วาด ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย นะฝึกทรงตัวเนาะ แฮมลองฝึกเออแฮมได้แฮมเจ๊กเจ๊ก ชื่อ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 เอ้ย เฮ้ย ตกแล้วไปไป ดูสิ เด็ก อ๋ออ๋อด่านแรก
ตัวเองไปเอาสเต็กออกมาก่อนไป
ไป เต็กเล่นเต็กเล่นครับมองมอง
<laughs> นี่นี่
แล้วกบเลยลูก
ยืนยืน
ตามมอง ได้ไหมน้อง เออ
เออ
เออ เต็กเออนั่นแหละโดดไปเลยโดดไปเลย
ไม่ได้ดูจอเลย ชูมือแล้ว มา อ่านั่งรอนั่งรอ ฝั่งนี้ครับ
ไม่ถ่ายแต่ไม่ต้องถ่ายก็ได้หรอก
จะลงฝั่งไหน
มาเลยมาเลย
เย้
ไปไป
รอดูนะ เดี๋ยวก็
เฮ้ยไม่ต้องจับอ่ะไปยังไง
อ๋อเขาให้ทำอย่างนี้เหรอ แม่ก็ทำอย่างเงี้ยดูดูดิ
อ๋อตอนนี้มันจะต่ำกว่า
เฮ้ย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 
ต่ำต่ำต่ำเออ เฮ้ยเด็กต้องสไลด์ตรงนี้ดีกว่าลูกนี่ เนี่ย สไลด์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะนั่งรอตรงนี้ไป
อ่ะไป นี่ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ไปไหม ไประบายสีกันไหม
ขึ้นมาข้างบนเลย แม่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เด็ก งูเกาะ เฮ้ย จับยังไง ขึ้นดิอ่าขึ้นโดนัทดิ เฮ้ย ไม่ใช่ต่อนี้ก่อนเต็กต่อตรงนี้ก่อน อุ๊อุ๊อุ๊ เสร็จแล้ว แกะออกให้หมดก่อน อ่ะเต็กเต็กลองทำสิ
อ๋อขึ้นได้แล้ว ยองฝากหน่อย ฝากขึ้นไปหน่อย อารมณ์เสียแม่